กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้สายลาดดับแนวอีสานดีพามาใส่เบ็ดนะครับ หมายเก้านะครับเนาะ เนี่ยจิริตคือเก้าเหรอพี่น้อง ยังไงก็ ผมได้ใส่ไว้แล้วนะครับ พี่น้อง ก็ไปรุ่นนำกันนะครับว่าที่ได้ หรือว่าได้นะครับนะ เอาไปเลยครับผม เบื้องหลังแรกนะครับนะ โอ้ หลังแรกแห้งหมันพี่น้อง รุ่นบักกล้วยอยู่ครับ อ้าวหลุดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ หลังแรกก็แห้งหมันนี่ลิ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผม ใส่เงี้ยแล้วครับผม สำหรับเมื่อนี้นะครับ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับนะ หลังจากที่เราพลาด หลังแรกนะครับ หลังแรก มันหลุดนะครับเนาะ ผมก็เลยไม่ได้ไทยครับ คาไปใส่เบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนะ เอาแต้มมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนะครับนะ เอาเดี๋ยวผมจะเอาแต้มมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับผม เดี๋ยวผมไปเอาปลามาเบิ้งนะครับนะว่าจะได้จากแต้มนะครับนะหมานอยู่พี่น้องครับผมไม่เนี่ย นี่ครับ ปลาคอใหญ่ปลาดุก นะครับนะหมานอยู่ครับนี่ครับ หลายแต้มอยู่นะครับนะ สำหรับเมื่อนี้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ถือว่าหมานนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม